คำศัพท์ N4 คำที่ 905 ครับ EP สุดท้ายแล้วใจหายเหมือนกันนะ ใจหายเลยดีใจนะฮะ มาต่อกันที่คำที่ 905 นะครับ รู้สึก ตัวด้านซ้ายเราเคยเจอตัวริวกักคุใช่ไหม ตัวนี้ก็คือหยุดนะครับ หยุดแล้วก็ตัวด้านขวาคืออะไร มาโมรุ ปกป้องคุ้มครองนะครับ ก็คือ หยุดการปกป้องดูแลบ้าน ก็คือไม่อยู่บ้านนั่นเองนะฮะ รู้สึก家を留守にするとき必ず鍵をかけてくださいตอนไม่อยู่บ้านเนี่ย ก็ต้องล็อกกุญแจนะ เธอต้องล็อกกุญแจนะ ไม่ล็อกไม่ได้นะ เดี๋ยวโจรเข้านะครับ รู้สึกไม่อยู่บ้าน เล เลก็คือศูนย์นะครับ เลจินิ ゼロ時นะครับ เลจินินัตตระโจโฮกะโคไคซาเรมัส ถ้าพอศูนย์นาฬิกาแล้วนะครับ ขึ้นวันใหม่ละจะขึ้นวันใหม่แล้วนะฮะ ข้อมูลเนี่ย ก็จะเปิดเผยเป็นสาธารณะ เรานึกถึงอะไรครับ โคเอ็นใช่ไหมตัวนี้โคไคเปิดสู่สาธารณะ โคเอ็นส่วนสาธารณะไงตัวนี้ก็คือเปิดนะครับไค โคไคโอยาเกนินะโอยาเกนิเป็นสาธารณะนะครับ เลอีกตัวคืออะไรครับ เลถ้าเรียนหนังสือมันก็จะมีเลนะครับมีตัวอย่าง ทาโทเอบะนั่นเองทาโทเอะทาโทเอบะยกตัวอย่างคันจิตัวเดียวกันนะครับ เลโออาเกเตกุดาไซยกตัวอย่างขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็คือการยกเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างขึ้นมาหน่อยนะครับเลบุนประโยคตัวอย่าง เลบุนโนโยมิมาโชอ่านประโยคตัวอย่างกันนะครับ for example ทาโทเอบะนี่คันจิตัวนี้นะครับ เลโบเลก็มาอีกแล้วเลคืออะไรครับเจอบ่อยๆเลโซโคซึเมไตเย็นใช่ไหมครับโบตัวนี้ก็คือห้องเป็นห้องเครื่องแบบนี้นะครับมันมีเลโบกับดัมโบ แอร์บ้านเขาเนี่ยนะครับแอร์คอนก็จะมีโหมดเลโบกับดัมโบเลก็คือโหมดเย็น ถ้าหน้าหนาวก็เปิดดัมโบโหมดร้อนนะครับห้อง ทำไมอ่านว่าโบเห็นไหมเพราะว่าด้านล่างนะครับมีตัวโฮเสียงคล้ายๆกัน คันจิมักจะไม่หนีไปไหนนะครับคำอ่านนะฮะเลโบก็คือปรับอากาศ แบบเย็นนะครับเป็น air conditioner นั่นเอง暑いなら冷房をつけたらいいですเปิดแอร์ให้มันเย็น เพราะว่าร้อนนะครับถ้าร้อนก็เปิดแอร์นะฮะ เลคิชิ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำนะครับเลคิชิ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกหยุดไว้นี่ด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นหยุดเนาะ ด้านขวานะครับก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เหมือนกัน ความหมายคล้ายๆกันนะครับกักคุเล็กขิประวัติทางการศึกษาเราเติมกักขุเข้าไปใช่ไหมครับก็กลายเป็นรีซูเม่ไปเลยนะครับ นี่เราหยุดประวัติศาสตร์ไว้นะครับ เรียนรู้เพื่อเรียนรู้เราต้องหยุดเพื่อเรียนรู้นิดหนึ่งนี่歴史の勉強はとても興味深いですการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยฉันสนใจมากสนใจอย่างมาก興味興味がありますสนใจอย่างแบบไหนลึกซึ้งฟุไกนะครับรวมกันเป็น興味深いレジレジมาจากอะไร cash register บ้านเราเรียก cashier ที่คิดเงินนะครับ เคาน์เตอร์คิดเงิน私の母は近所のスーパーのレジで働いていますแม่ก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับคิดเงินทำงานอยู่ที่เลจิของซูเปอร์ใกล้บ้านนะครับ近所のスーパーใกล้ๆแถวนี้แหละนะครับเป็นเลจิ cash register เลมอน เลมอนไม่ใช่ลามนะครับมะนาวบ้านเราเป็นลาม เลมอนก็จะลูกเหลืองๆใช่ไหมเปรี้ยวอย่างเดียวเลมอนว่า苦くて酸っぱいですเลมอนเป็นไงนะเมื่อกี้酸っぱいเปรี้ยวแล้วเป็นไงครับ苦いขมนิดนึงเพราะว่ามีเปลือกเข้ามาด้วยนะครับ苦くて苦いขม โลกะ โลกะนะครับนึกถึงบ้านโนบิตะนะครับเข้ามาเป็นเกณฑ์คังถอดรองเท้าปุ๊บเข้าไปเป็นอะไรโถงทางเดินอยู่ใต้หลังคานี่โลกะโอฮาชิระไนเดกุดาไซเป็นการวิ่งผ่านเนาะใช้โอนะฮะก็อย่าวิ่ง ตามทางเดินตามทางเดินของห้องต่างๆนะครับอย่างที่โรงเรียนก็มีนะฮะอย่าวิ่ง คุณครูบอกอย่าวิ่งตรงทางเดินลูกโลกะโอฮาชิระไนเดกุดาไซนะครับโลมาจินี่เราเรียนแรกๆเลยเราพิมพ์เป็นโลมาจิใช่ไหมเป็นอักษรโรมันนะครับโลมาจิโตเอโกวะโอนาจิโมจิโอสึคัตเตอิมัสใช้ตัวอักษรเดียวกับภาษาอังกฤษเลยแต่วิธีอ่าน ไม่เหมือนกันนะครับอ่านแบบโลมาจิ อ่านแบบญี่ปุ่น โลบี้ล็อบบี้โรงแรมนะครับ明日は9時にロビーで集合しましょうพรุ่งนี้นะครับไปรวมกันใช่ไหม นก นี่คือนกนี่คือนกนี่คือนกนะครับรวมกันที่ใต้ต้นไม้ไม่ใช่บนต้นไม้นะครับ มารวมกันเป็นหนึ่งให้เข้ากันนะลูก ที่ล็อบบี้9โมงนี่ล็อบบี้ วากาสึอันนี้ต้มอะไรครับ ต้มเนี่ยมีหลายตัวใช่ไหมมี3ตัวนะครับยูเดรุยูเดทามาโกะไข่ต้มต้มสุกแล้วเอาน้ำออก นั่นคือยูเดรุ ยูเดรุนะครับ แล้วก็มีนิรุ นิโมโนะต้มแกงนะครับ วากาสึเนี่ยต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำอย่างเดียวเลยโอยุโอวากาชิมัสนี่ต้มน้ำเพราะอะไรเพื่ออะไร เพื่อที่จะกินคัปปุราเมงโอทาเบรุทาเมนิโอยุโอวากาชิมัสนี่ครับ กิน เมมีถ้วยนะครับคัปปุราเมง ต่อไปวากาเลรุแยกกัน คนนี้ไปทางครับ นี่คือคนนี้ แล้วก็ใช้อะไรแยกดาบคาตานะครับ นี่คือดาบคาตานะ ก็ใช้ดาบแยกนะครับวากาเรรุ卒業して友人と別れたก็แยกกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเรียนจบแล้วนะครับ ต่างคนต่าง อยู่นะครับ นี่ก็เรียนไปครบแล้วนะครับ 10 เต็ม 10 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นคนที่ใส่หมวกครับ นี่เป็นบัณฑิตไงเป็นบัณฑิตสดซื้อเกี่ยว เรื่องต่างๆก็จบลงแล้วนะครับ วาการิมาโชแยกกันเถอะนะครับ เราเลิกกันเถอะ หน้าสุดท้ายแล้วทุกคน วากาเรรุ คู่กับวาเกรุคำนี้ วาเกรุก็คือแบ่ง อันนี้ต้องการ กรรมนะครับ食べ物を一食分ずつに分けようแบ่ง ของกินนะครับ เป็น รอบละมื้อกันนะครับ一食分อันนี้มื้อนี้กินเท่านี้กินเท่านี้นะครับ แบ่งกันไป ทีนี้คู่กันนะครับที่เป็น อากรรมกริยานะครับ ก็คือวากาเรรุนะครับ อันนี้ก็แบ่งเหมือนกัน三人ずつ分かれてくださいแบ่งออกเป็นกลุ่มละ3คน3คน3คนนี่ทำงานกลุ่มนะครับ คันจิตัวเดียวกันเห็นไหมความหมายไม่หนีไปไหนนะครับ หน้าที่ของคำมันต่างกันเท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้ใช้โอนะก็มีกรรมนะฮะวัคคุเมื่อกี้วากาสึต้มน้ำนะครับ น้ำมันก็เลยเป็นไง น้ำมันเดือด เนี่ยเวลาจำก็จำคู่กันนะครับโอยุกะวากิมาชิตะ โคฮิโอโนมิมัสกะน้ำมันเดือดแล้ว น้ำมันเดือดแล้ว ตัวนี้เป็น อากรรมกริยาใช่ไหมครับ น้ำมันเดือดแล้ว กินกาแฟไหมนะครับ วาสึเรโมโนะ ของที่ลืม หัวใจ ที่มันตายนี่คือตายนะครับนักคือนารุนะครับ ตัวนี้เสียชีวิตนะฮะหัวใจที่มันเสียชีวิต หัวใจที่มันตายด้านชาไปแล้วนะครับ ก็ลืม ของที่ลืมนะครับวาสึเรโมโนะชิตระเซนเซนิโฮโกคุชินาไซก็รายงานให้เซทราบด้วยนะครับ ถ้าใครทำของหายไม่ใช่ ลืมของไว้นะครับ ก็แจ้งเซด้วยนะ วาตาคุชิ คันจิตัวเดียวกับวาตาชิเลยนะครับ วาตาคุชิสุภาพกว่าฉันก็คืออะไรครับ ข้าพเจ้า ดิฉัน กระผม วาตาคุชิโมซันเซเดโกไซมัสนี่เดโกไซมัส รูปถอนของเดสนะครับวาตาชิโมซันเซเดสนั่นเอง เห็นด้วยเห็นด้วย ฉันเห็นด้วยซันเซ และคำศัพท์สุดท้ายครับ วาลุกับวาเลลุมาคู่กัน ต้องการกรรมตัวนี้ ทามาโกโนะคาระโอ ทามาโกโนะคาระโอวาริมาชิตะ แตกทำแตกหรือว่าตอกไข่ใช่ไหมตอกเปลือกไข่นะครับอันนี้ตอกเปลือกไข่ให้มันแบ่งกันเนาะ คบปุกะวาเรเตชิไมมาชิตะแก้วมันแตกฉันไม่ได้ทำแตกนะแก้วมันแตกใช้อะไรทำให้แตกล่ะมีมีดดาบคาตานะอีกแล้วนะครับนี่ ปกตินะครับมีอะไรเนี่ยก็จะ ให้เจ้าบ้านกินก่อนนะครับนี่คือเจ้าบ้านนะครับตัวหลักเลยนะครับเจ้าบ้านเจ้าของบ้านนะครับตัว หลักโอโมะใช่ไหมให้กินก่อนให้เขากินก่อนแบ่งให้เขากินก่อนนะฮะวาลุกับวาเลลุพวกนี้จำคู่กันได้เลยนะครับพวกแตกทำเปื้อนทำพังนะฮะ และเราก็สู่คำสุดท้ายนะครับ924จบแล้วคำศัพท์ N4 ครับปรบมือให้ตัวเองครับ ไปทบทวนกันนะครับต้องได้นะครับศัพท์ใช้เยอะจริงๆนะฮะรวมกับ N5 ก็ประมาณ 1,700 คำนะครับ